ช่องเขยนครพนมครับมื้อนี้สิพามาเลาะเบิงผันน้ำเขื่อนลำปาว เบิงบรรยากาศ ไปเบิ่งนำกันเฮาพี่น้อง เบิ่งนำกันโอ้คนหลายมื้อนี้คนคนหลาย เต็มมายะเลยมื้อนี้คน คนหลายมื้อนี้ เมื่อวานคนบ่ค่อยมีมื้อนี้คนหลาย ไปเข้าไปเบิ่งความคนนำกันเฮา พี่น้อง คนหลายมื้อนี้ ไปเลาะเออน้ำกัน อันนี้ อันนี้กองห่วงยางของเขยนครพนมครับธุรกิจครอบครัว เทศเทศกาลบ่เทศกาลครับ มีมา กันผู้ใด ไปใส่มาใส่กันมาเที่ยวก็ได้
พี่กรณ์ เร็วตอนพี่กรณ์
เดี๋ยวเดี๋ยวลงไปนี่ก่อน
ตอนพี่กรณ์ว่ายไปมันมีอะไร
เดี๋ยวเราลงไปกันเดี๋ยว
คนหลาย
ทำไมไม่ถอดไว้ตรงนี้จะได้เอาง่าย
โอ้ คุณน่ะคนขายดีครับสวยจานมันก็เต็ม คนหลายมือนี่คนหลาย อันนี้หลานสาว หลานสาวของเขยนครพนมครับ ผู้ใดสนใจติดต่อได้เด้อนี่ สองปัญหาจุจิกับยา บ่ต้องมาบายกูก็ได้ เพื่อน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 
เดินได้
อันนี้
เห็ดเออหรือหลายว่าหุ่นก้นบอกหลาย
อันนี้อันนี้นางพยาบาลให้จักสิจบบ่จบ เขาเขาให้ตุ้นเรียนพยาบาลจักสิจบบ่จบนี่
จบค่ะ ว่าจบตั้งไหนเอทุกโต
เอฟ
เอเอ
อ๋อบ่ ไปยังรอเบิ่ง ว้าย แซ่บบ่อย แซ่บบ่มันจะใส่ไอ้
มาแต่ไอ้บ้านขมิ้นครับ
บ้านขมิ้นโอ้นี่ใกล้ๆเฮานี่เนาะ โอ้พุ่น ปลาเพิ่นก็จนหมดเจ้านั้นเราก็สั่งไหมนี่พุ่น หมดสองตัวแล้ว อันนี้ช่อง YouTube ได้เด้อลงช่อง YouTube
ว่าบอลมันเรื่องไปว่าเล่นไปเล่นสงกรานต์แหละ เรื่องไปว่าเล่นสงกรานต์ไม่ที่กราพอมาหัวกราพอไม่แม่ เมื่อยละไม่ไหวละ
นั่นบ่ บ่ไปมันคือเมาอ่ะ
พ่อได้เมา
พุ่นน่ะ โอ้โตไทยแขกผมว่าจะ สั่งที่เนี่ยพุ่นน่ะ บ่ว่าโตได้เพิ่นสั่งปลาหมด มาทางใดเอื้อยเจ้า มาจากบ้านไหน ย่างตลาด อันนี้ลงช่อง YouTube ด้วยเด้อขออนุญาตถ่ายคลิปเด้อ ทอดพุ่น พุ่น เพิ่นสั่งหมดสั่งป่าแล้วอ้ายมาทางไหนอ้ายเจ้า
มาทางลาดยางครับ มาทางสารคามหมดเลยครับ
สารคาม ขออนุญาตถ่ายคลิปด้วยอ้ายเด้ออันนี้ผมถ่ายลงลง YouTube
โอ้เมียข่อยเห็นงาน
เนี่ยจะไม่ได้ขออนุญาตเมียมาบ่
รักมาก
นั่นข่อยว่าแล้วว่า
เสียเบียร์ข่อยได้เจ้า
ยากเดี๋ยวเจ้าบ่ได้ขออนุญาตเมียมาคุณเบิ่งเบิ่งผัวเรากินฮอดเรา
เจ้าเสียเบียร์ข่อยนะ
นั่นนั่นนั่นเบิ่งผัวจะเรื่อยเด้อ เรามาร้อยกินเบียร์นี่
ขอบคุณหลายครับผมครับผมครับผม
ครับผม ฮะ ช่องเขยนครพนมครับ เขยนครพนม ฝากเขาไปกดติดตามได้เด้อ โอ้โห เขาก็มาติเอ้ย เขาก็มาบ่ แซ่บเอ้ย โอ้ย ยังคิดหลังอะไร ตื่นหมด อ๋อคน เพิ่นน่ะ คนหลายครับมื้อนี้ คนป๊าด
อะไรอ่ะ อยู่บ้านเหรอ
หลายครับคนหลายครับ แซ่บบ่แม่ โอ้พุ่นน่ะ ว่าว่าร้านไหนมีแต่ป่า เออมามาเป็นไงเป็นไงเป็นไงก่อนตัวนี้ เออ ฝากติดตามได้เด้อ YouTube กดเข้าไปช่องเขย.นครพนม หมูเจ้าได้ลงเส้นมังข่อยคือเอา ครับผม ฝากกดติดตามได้เด้อช่องเขย.นครพนมเด้อ โอ้พุ่นน่ะป่า
เบิ่งอยู่ครับเจ้าเจ้าเจ้าบ้านเฮาข่อยเบิ่งอยู่เจ้ากระเป๋าบ้านเฮาเจ้าลงหมูอยู่
ครับ
ครับผม
อันนี้ของผมช่อง เขย.นครพนมกดเข้าไปติดตามนะกดเข้าไปกดกดกดกระดิ่งนะ
ครับผม
ครับผมเขาเพื่อนน้องกันเฮามื้อนี้เขาเพื่อนน้องกัน
ครับครับครับมากินด้วยกัน
ครับผมป้าเราไปแต่แซ่บเราเรียกเขาตีนหัวมือพุ่นน่ะไม่ใช่อันนี้ เย้
ก็แซ่บแล้วเนาะไอ้เนี่ย ยังสิหักอยู่
พุ่นน่ะเราไปแต่แซ่บครับ
ดาวติ๊กต็อก เป็นดาวติ๊กต็อก
อันไหนผู้สาวนี่
แม่ครับคนต้องเก็ต
ผู้สาวมาเลย
อันนี้ช่องสาม
ป้าดโถ่
ไปรับยาไว้เจ้า
อันนี้ช่อง
มาจากทางไหนเอ่ยเจ้า สารคามน้ำบ่ต้อง ไป คุณน่ะ บ้านยังเกาะ หวยเม็ก หวยเม็กมากูโดนนี่นะ ฮะ ว่าขอยบ่กินดิบตัว ครับ มาเบิ่งมาเบิ่ง
อยากกินแต่ของเจ้เล็กนั่นล่ะ
พี่มาเบิ่งตัวพี่นึงเป็นตาแซ่บป๊าดตัวคุณน่ะเพิ่นสั่งอิหยังมากินพุ่นน่ะปลา
อาจ้าเยอะแยะ
แซ่บบ่ยาย
แซ่บอยู่ค่ะ
คือหันหลังให้แท้หันหน้าหาลูกเนี่ย
หันมายัง
โอ้ยก็หันให้
โอ้ยหันบอกกล้องเลยเนาะก็ว่าบ่มีกล้องเนาะ แซ่บหลายตัว มาเด้อพี่น้องเอ้ย
แต่ละเจ้าบ่าวจะใส่
คุณเอกเจ้าภาพ
กูบอกเสียสีสมสมเสียสีชมพูพุ่นน่ะ
จ้า เดี๋ยวนี้มีสองสามล้านก็จะได้สี่ห้าล้านไปหกเจ็ดล้าน
อันนี้อันนี้ขออนุญาตลง YouTube ด้วยยายเด้อ
มึงบอกแม่มึงแม่แม่ถ้าตบต้องปากอยู่
พุ่นน่ะถ้าพี่เพิ่นก็เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าคนห้วย บังลาบ่ไปน้ำบ่ลูก เล่นน้ำบ่
เป็นครับ
ไปบ่ เล่นน้ำไป ไปพ่อใหญ่พ่อไปเล่นน้ำไป
มึงบ่คิดจะเลี้ยงเบียร์กูเลยบอก
ไปโอ้คนหลายคักมื้อนี้ เต็มน้ำอยู่คน ดูบรรยากาศสงกรานต์เขื่อนลำปาว โอ้ผลผู้สาว ครับ เจ้าเสียให้หยัง คุณปอด นั่นมาขอกล้องข่อยผู้ดีเจ้า คนหลายมันเนี่ยคนหลาย มาจากบ้านไหนน้องละ
ตลาดจ้ะ
มาลาทางไหนอีก
สาข้ามจ้ะ
สารคามอำเภออหย่าง
กันทละกันทละจ้ะ
กันทละ โอ้อันนี้อันอันนี้อัน อันนี้เอาลง YouTube เด้อขอขออนุญาตลง
จ้ะ
YouTube เด้อ
ค่ะ
หนาววะฮัม หนาววะ ฮะหนาววะ หนาวเฮ้ย โอ้บรรยากาศ หลายครับ บรรยากาศโอ้